Hino สิงห์ไฮเทค FL สาม เอช ครับ เปลี่ยนแปลงหัวใจใหม่ สองร้อยหกสิบ ปั๊มใหญ่เข้าไป renovate ใหม่ทั้งคันเลยครับ งานบริ้วใหม่นะ คันนี้เนี่ยภายในหุ้ม วี พี ด้วยครับ ภายในเขาก็จะเต็มเลยนะ นี่เปิดออกมาก็ โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาชมกับ Hino สิงห์ไฮเทคคันนี้กัน Hino สิงห์ไฮเทค FL สาม เอช ครับ FL สาม เอช เครื่องเดิมมันก็จะเป็น เอช โอ เจ็ด ดี หรือ เอช ศูนย์ เจ็ด ดี นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงหัวใจใหม่ จัด เจ ศูนย์ แปด ซี สองร้อยหกสิบ ปั๊มใหญ่เข้าไปแทนครับ นี่ฟังเสียง slow นี่โออินเตอร์ครับ หัวใจสองหก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อัปเกรดเป็น สองร้อยหกสิบ พี เอส สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดิมๆมา FL สาม เอช กับงาน renovate ใหม่ทั้งคันเลยครับ งานบริ้วใหม่นะ บริ้วใหม่ renovate ใหม่ เปลี่ยนแปลงจากแผงข้างเหล็กเป็นแผงข้างมีเนียม กระบะเหล็กเดิมๆมานะครับ ก็ความยาวกระบะคันนี้เนี่ยหกเมตรห้าสิบนะหกเมตรห้าสิบแล้วก็กว้างประมาณสองเมตรห้านะครับ เนี่ย ดูทรงกันครับ ทรงสวยๆเลยนะ รุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าแต่ว่าแต่งซะแบบอื้อหือรอแบบรอจริงครับ แล้วก็หัวใจก็แรงเอาเรื่องนะ พลังสองร้อยหกสิบแรงม้าครับ เจ โอ แปด ซี สองหกรู้กันอยู่ เกียร์ธรรมดาด้วยนะเนี่ย FL เนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นสิบล้อเพลาเดียวของ Hino นะครับ สาม เอช ก็อ่าเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งของสิงห์ไฮเทคนะครับนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าเดคัสซีครับ FL สาม เอช สติ๊กเกอร์เดิมก็ FL สาม เอช นะทำสีใหม่นะครับ ผลงานการตกแต่งจากช่างยุทธนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า นะ ช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอด สีก็ลงสีใหม่นะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินกากเพชร แล้วก็ตกแต่งพวกงานโครเมียม part โครเมียมต่างๆครับ เช่นแก้มโครเมียม ชายล่างกระจกโครเมียมนะ เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยครับ เนี่ยตรงซี่เนี่ย ซี่โครเมียมนะ ไฟหน้าใหม่ปะเนี่ย มองมันกริบจังไฟหน้านะ กันชนครับ กันชนโครเมียมนะ เนี่ย โครเมียมพวกนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ มียิงหมุดด้วยนี่ นี่มีแป๊บชะล้างกันชน กริปจริงๆครับผมนะ นี่ประตูฝั่งซ้ายนะครับ เพลทปิดโชน่องนะ แบบญี่ปุ่นเลยครับ ก็จะเป็นแบบเทพเจ้าญี่ปุ่นนะครับนะ เนี่ยจะก็แบบ งานเป็นแบบญี่ปุ่นเลยครับสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ อันนี้ก็ Hino FL สาม เอช นี่สีเซอร์ครับดู สีพวกกากเพชรเนี่ยมันจะสวยงามเวลาโดนแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟแสงแดดเนี่ยสวยหมด นี่ คิ้วขอบ ชายซุ้มล้อครับ นี่งานเลี่ยมสวยๆจากช่างยุทธบันไดสองขั้นนะ สวยๆเลยฮะ ดู ฝั่งขวาฝั่งขวาประมาณนี้ครับ ขากระจกเลสครอบจกโครเมียมอ่าฝั่งฝั่งซ้ายเช่นกันครับนี่กระจกกระจกนะ เจ๊แจ้วสิงห์บุรีครับ บันไดข้างหัวเก๋ง บันไดเลสนะครอบกองช่างเลฝาครอบซิ่งครับ นี่แล้วก็ งานเลี่ยมหมวก หมวกลู่ลมนะหมวกแก๊ปลู่ลมข้างบน เลตอกลายครับ นะ เลตอกลาย อันนั้นก็กระเช้าเก็บผ้าใบสแตนเลสนะเป็นเลสเงาเลยครับ ล้อล้อล้อหน้าล้อหน้า ทุบนะครับกระทะล้อชุบโครเมียมแล้วก็ครอบดุมรูปเบนซ์ช่างเดฝาครอบซิ่งครับ ครอบดุมช่างเดล้อชุบโครเมียม นี่กระบะนะครับนะ เดิมๆมาอย่างที่บอกว่าเป็นกระบะเหล็กสามเสามาก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นแผงข้างมีเนียม นี่เป็น มีเนียมนะทำสีเดียวกันเลยครับแล้วก็เลี่ยมเลสตกแต่งกระบะ นะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาหลังเสาหน้านะครับลองดูกันนะ นี่เลี่ยมเลสตอกลายนะครับตรงเสา อย่างนี้เลยครับ เลสตอกลาย ชายน้ำครับ โอ้นี่ครับอย่างนี้เลยนะ สวยจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นเลสเหมือนกัน เลสเนี่ย กรเลส โลหน้าโลหลังครับเป็นเลสเหมือนกันเลสตอกลายอันนี้ข้างหลังอันนู้นหน้า โน่นนะฮะโลเลสหน้า ล้อหลังครับล้อชุบโครเมียมเงาๆเลยแล้วก็ครอบดุมรูปเบนซ์ช่างเดเหมือนกัน ดุมแป้นน็อตเบรกน้ำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหม้อลมเดิม สิงห์ไฮเทคนะครับ ถังลมสองลูกเนาะ ข้างในไม่น่ามี หรือว่ามีนะ สองลูกข้างนอกนะครับ แล้วก็ หม้อลมสองหัวยิง นี่เลย ข้อตัว เอส ช่างติ๊กครับช่างติ๊กเดอร์ ช่างติ๊กเฮดเดอร์ โพธารามนะ ประมาณนี้ บางคนซุ้มล้อเลด บางฝุ่นนะ มีบรรท้ายครับนี่งานเลี่ยมเสาหลัง ฝาท้ายมีเนียมครับ ตามท้ายนี่นึกว่ากระบะมีเนียมนะตามท้ายเนี่ย ท้ายจะสวยเลยครับ มีเนียมนี่ได้ความสวยงามแล้วก็เบาด้วยเนาะ มีเป็นเลด เลดตอกลาย ลูกปลาครับ ท้ายเลดเงาเลยนะ เลี่ยมเลดเงาเลยข้างหลัง ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด คุณปู่อยากรอครับจัดให้เลย ช่างยุทธจัดการศัลยกรรมเต็มที่เลยนะ ทับทิมท้ายโคอิโตะ ไฟท้ายก็แบบ standard ครับเดิมๆโรงงานมานะติดกับพวกป้ายแดงมาเนี่ย นี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ถังน้ำมันเดิมมานะครับแล้วก็หุ้มเลด หุ้มแพเลตใหม่ให้เงาๆดูหน้ามองดูสวยงามกว่าเดิม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนหัวเก๋งกันนะ คันนี้เนี่ยภายในหุ้ม วี พี ด้วยครับ ภายในเขาก็จะเต็มเลยนะนี่เปิดออกมาก็โอ้โห อะไรนี่ลูกพี่ มันสวยงามจริงๆนี่ดูก่อนดูก่อน ประตูขวานะครับประตูขวา นี่ก็เนี่ยฮะ หุ้มหนังแก้วนะแล้วก็หนัง วี พี สวยๆเลย สีน้ำเงินนะครับน้ำเงินแก้วแล้วก็เดินด้ายแดง FL สาม เอช นี่เดิมๆมาเลยนะ FL สาม เอช ยกเครื่อง เจ โอ แปด ซี หรือ เจ ศูนย์ แปด อี ใส่นะครับนะ เอาจริงๆมันก็เรียกได้ทั้งสองชื่อนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ย แต่เอาจริงๆก็ เจ ศูนย์ เนี่ยชื่อทางการเลย นี่ภายในภายใน หุ้มพวงมาลัยใหม่นะครับพวงมาลัยสิงห์ไฮเทค อันนี้ก็แต่เนาะอนุรักษ์ศิลป์ ราชบุรีนะ หุ้มเกียร์ครับ นี่พื้นเพลินนะ พื้นเนี่ย โอ้ แต่ว่าพื้นเอ่อเนี่ยตรงข้างล่างเลยที่ว่าที่ว่าเท้าเหยียบอ่ะ มันก็จะเป็นหนังแก้วนะครับคอนโซลหนังแก้ว เบาะนอนฝั่งซ้ายหนังแก้วเบาะแคปเป็นหนังแก้วนะแล้วก็ในแคปเพดานเพดานก็เป็นหนังแก้วเหมือนกัน เบาะคนขับก็เป็นหนังแก้วนะครับนี่คือเบาะคนขับ <coughs> นี่ นี่เลยฮะ มาเบาะคนขับเนี่ยเขาก็แบบ น่าจะเป็นเบาะแต่งนะเพราะว่ามันดูแบบ เดี๋ยว งอก่อน มันดูแบบว่า ไม่ปิดหน้า เนี่ยมันดูแบบคล้ายๆเบาะซิ่งนะครับนะมันห่อหุ้มตัวดีนะไม่รู้ว่าเป็นเบาะของอะไร ไอตัวเบาะเนี่ยครับ คอนโซลกลาง นี่ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นคาร์บอนนะครับหุ้มคาร์บอนนะเนี่ยแล้วก็พวกเนี้ยอย่างนี้เลยครับ น่าจะเป็นฟิล์มคาร์บอนนะครับนะ พวกเนี้ย แต่สวยงามนะครับนะคือเป็นรถรุ่นเก่าจริงแต่ว่าบิวออกมาได้แบบรถใหม่มีอายเดี๋ยวลองเบิ้ลได้ฟังครับ พลังมีสองร้อยหกสิบปั๊มใหญ่ เบาๆพอนี่ ชอบเสียงโบจริงๆอ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ สำหรับผลงานจากอู่ช่างยุทธนะครับงานบิวรถเก่า จาก คนแก่ให้กลายเป็นคนหนุ่ม นะครับนะประมาณเนี้ยรู้แต่ว่าเสียงเครื่องอ่ะพอหลับตาปุ๊บนึกว่าไม่กล้านะเสียงเครื่องคล้ายมากครับแวบแรกอ่ะนะ ประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามแล้วเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ